ขอบคุณคุณทักษิณนะคะ ที่ให้งบซ่อมบำรุงโรงงานกรมพลาธิการทหารบก แล้วก็ตึกอันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของชาวต่างชาตินะคะ ที่เหมือนอ้าปาก แล้วคล้ายกับ การออกแบบใหม่ของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมคะ อันนั้นก็ออกแบบแบบเตี้ยๆแต่อันนี้ออกแบบแบบสูงๆแล้วก็มี สิ่งลึกลับที่ปรากฏภาพบนท้องฟ้าเมื่อวานนะคะ อันนี้ค่ะเมื่อวานเรียนถ่ายได้เป็นอาวุธตัวใหม่ มันน่าจะเชื่อมโยงกับตึกที่ผลิตขึ้นมาใหม่ เป็นการปล่อยอาวุธ ชั้นสูงบนอาคารนะคะ น่าจะเป็นเช่นนั้น ตอนแรกก็จะเป็นเตี้ยๆเล็กๆก่อน ตอนหลังใช้ตึกแทนอนุสาวรีย์แล้ว อนุสาวรีย์เขาก็ยัง สามารถใช้งานได้อยู่นะคะ ประมาณนั้นแหละ เป็นศาสตร์ลึกลับ ให้ไปดู คลิปถอดรหัสมนต์ดำเจ็ดชั้นที่ พระมานะชัยทำในคดีชมพู่นะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าปิดหลักฐาน เราต้องหาทางคลี่คลายตัวนั้นให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตลาดนัดที่ทำงานนะคะ ของกรมพลาธิการทหารบกค่ะ